สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับผม สำหรับสามฮานอยเมื่อวานขี้เลหมดครับ ต้องขออภัยมันเดิน สังเกตง่ายๆถ้าเดินรอบสองรอบไม่มาแล้วต้องเบาๆแล้วกันนะครับเนาะดูเป็นแนวทาง อย่าไม่ต้องไม่มั่นใจอะไรมากมายครับ ในเมื่อมันยังไม่เข้าเนาะรอมันเข้ารอมันเดินก่อนนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ก็ใครชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ เมื่อวาน แปดหกสองสามหก เจ็ดสอง เจ็ดสอง หกสอง วันนี้ ห้าสองไหม เออ ลดทีละสอง แต่ไอ้ลดทีละสอง แต่สองเดิน สี่หาย สี่หาย วันนี้สี่หน้ามาผมว่า สามเดิน สามมา สามไหล สามสี่ สามสี่ สี่หายไปรอบเดียว สี่จะมาวันนี้ไหม ถามใจเธอดูครับ <laughs> วันนี้เด่นสุด สองครับ สองสี่สี่สอง ชอบ ชอบแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ สองสี่สี่สองเนี่ย สองสาม สองสามสองสี่ครับ สองสามสองสี่ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ สองสามสองสี่สองแปดครับ สองสามสองสี่สองแปด สี่สาม สี่สามสี่แปด สี่สามสี่แปด สามแปดครับ ร้อยมาสี่ครับ ร้อยมาสี่ อ่ะฮะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ สำหรับฮานอยปกติครับ เดี๋ยวลุ้นกันในฮานอย วี ไอ พี ตามลำดับครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ จะเป็นเช่นไร สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นกันครับ เฮงๆรวยๆครับผม